สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะคะ เสี่ยตั้มเจ๊ณี อย่าอย่าลงทางนั้นนะคะ คุณยายจะลงทางนั้นน่ะนั่นน่ะ คุณยายคนนั้นน่ะ ทาทางนั้นมันเป็นอันร่องน้ำนะคะ มาทางนี้ค่ะ ด้านนู้นเป็นร่องน้ำนะคะ รองเท้าเอาขึ้นด้านบนเลยพี่ นู่นเอาไว้ข้างบนอย่างนั้นเลย เดี๋ยวน้ำลอยไปจ้า เอารองเท้าไว้ด้านบนนะคะ ถอดรองเท้า ค่ะจอดรองเท้าไว้แล้วก็ค่อยเข้าไปนะคะ ไม่งั้นรองเท้าจะไม่เหลือนะคะ
ทางโน้นนะทางโน้นทางกู้ภัยอยู่
ไปไปไปทางนี้ค่ะแม่ ทางกู้ภัยทางนี้ไม่ได้นะคะ ต้องมาทางนี้ เดี๋ยวมันจะลื่นกระเบื้องลื่นด้วย รองเท้าถอดไว้ด้านนอกเลยค่ะ เอาไว้ข้างบน ข้างบน เอาไว้ข้างบนเลยก็ได้พี่ จะได้หาง่ายจ้ะ อ่ะคุณยายนะคะ อ่ะคุณยายเอารองเท้าถอดไว้ด้านบนก่อน รองเท้าหา เดี๋ยวหาคู่ไม่เจอ โอ้คุณยาย คุณยายฝนตกหนักนะคะ ยังสู้มาทำบุญกับหลวงตาของเรานะคะ คุณยายกี่ปีแล้วคะนี่
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าโอ้ สาธุค่ะ
เป็นบุญให้ได้เจอ
สาธุค่ะ เป็นบุญที่ได้เจอนะคะ คุณยายบอกยังไงก็ต้องมานะคะ อ่า พี่ๆที่ออกมาไม่รู้จะหาคู่เจอหรือเปล่า <laughs> คู่ใครไม่รู้นะคะ หาเอาเอง <laughs> คู่ใครไม่รู้นะคะ ตอนนี้หาเอาเอง อ่า พอออกมาเสร็จก็ต้องมาเลือกคู่นะคะ การทำบุญวันนี้ อีกข้างนึงไปไหน อีกข้างหนึ่งไปไหนใช่ไหมคะ อีกข้างหนึ่ง <laughs> เห็นข้างเดียว ส่วนใหญ่จะเห็นแค่ข้างเดียวนะคะ ส่วนใหญ่นี่คือเห็นข้างเดียว อีกข้างหนึ่งคือหาไม่เจอนะคะ โอ้ ข้างในค่ะพี่ แต่ว่าต้องเดินจุดนั้นนะคะ ทางนี้มันเลื่อน แล้วก็ ถอดรองเท้าไว้ด้านบนนะคะ เดี๋ยวจะหาออกมาจะหาคู่ไม่เจอ นี่ค่ะ หนูหนูนักเรียนนะคะ หนูหนูนักเรียนก็จะมารับพรกับหลวงตา แต่ไม่รู้ว่าจะ ไปถึงโรงเรียนนี่จะเปียกหมดหรือเปล่า <laughs> เพราะว่ากว่าจะออกไปได้นี่ก็น่าจะเปียกแล้วนี่ อ่ะ ลำโพงลำโพงเปียกหมดแล้วนะคะนู่นด้านนู้นฝนน้ำท่วมไปแล้ว
เดียวนะ
<laughs>
โอ้ตะโกนกันนู้นแต่ว่าแต่ว่าลุกอย่างนั้นเลย
นี่นะคะ
ได้ได้เลยนะ
ค่ะ
มาเลยเจ้าเลย ครับมาที่ คนลงมาดี เออมันช่วงเข้านั่นครับ ครับ
อ่า
เหยียดนอนไหนอ่ะ
เป็นบรรยากาศนะคะของศรัทธาของเราด้านโน้นระบายน้ำออกอยู่นะคะ น้ำจะลงด้านนี้แล้วก็ไปออกด้านโน้นนะคะถ้าด้านโน้นน้ำออกไม่ได้นี่คือท่วมแน่นอน <coughs> อ่า ออกมาแล้วก็ต้องมาเลือกคู่นะคะ ต้องหาคู่นะคะ ออกมาออกมาต้องมาเลือกคู่เอานะคะ สรุปเจอไหมคะพี่ เจอข้างเดียว ส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้น เจอข้างเดียว นู่นเอ้า
ไม่รู้ไม่รู้
อ่า นี่นะคะศรัทธาของเรา ก็ไม่ย่อหย่อนในการทำบุญนู่นกำลังมาก็มีนะคะ ด้านหลังนี่กำลังมาก็มี ขนาดเปียกนี่ยัง มาใส่บาตรนะคะมามาตักบาตรกับหลวงตานะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะกับศรัทธาบารมีทุกคนทุกท่านนะคะ ด้านในนี่ก็คือ เลือกที่จะไม่เข้าไปดีกว่านะคะเพราะว่าการเข้าไปแล้วมันออกมายากนะคะสู้อยู่ด้านนอกดีกว่านะคะ นี่ค่ะเปียกหมดเลย คุณแม่กับคุณลูกนะคะมา ใส่บาตรหลวงตา เป็นภาพบรรยากาศที่น่าดูมากเลยวันนี้ สำหรับวันนี้นะคะ หลวงตาท่านให้พรนะคะแต่ว่าไม่ได้ยิน หลวงตาท่านให้พรแล้วค่ะ
ไอ้บี
หลวงตาให้พรแล้วค่ะ
ดูนะต้องต้องนานลงว่าที่มันไปเนอะ
พอดีอ่ามันจะติดพวกนี้อยู่กันนะคะ
นั่นนั่นนั่นแต่จริงๆกับวันนั้นข้างหลัง
ฝั่งฝั่งนู้นไม่คือนะคะเดินไปดูเหลือฝั่งนู้นไม่คือ ฝั่งนี้นะ
เรียน
ใช่ค่ะ น้ำก็ลงที่ด้านนี้
มันมันตามนี้ต้องแลกเพราะว่าที่โตมันได้กันคือ แต่เดินคุยเทศบาลนี่มันคุยเลยแรก แต่วันนั้นเด็กมาได้เรียนนี้
เล่นจะท่วมแค่กลางกลางคืนถึงวันนี้ค่ะ
เออเออเออนั่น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 
ตอนนั้นมาเดินนั่นก็รู้ก็รู้กันเลย
เออ
เดี๋ยวไอ้พอทำผู้ไป
เทศบาลเออเออเออก็ช่วย
เทศบาล ไอ้แต่ให้ทำเป็นนะครับก็ไปเลย เออมันต้องไป
อืม
รักษาไว้ทำมานานก่อน
อืมอืมอืม
มันใส่คอยใส่รู้เลยเต็มมั้ง
อืมอืมอืม
แล้วก็ฆ่าเลย
เออ แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่ามั้ง
เราทำงานใต้นี้ด้วย
มันมันดัน
รามันโจนมาหมด
มัน
อืม
เลยครับ
มันดัน
อืมอืม
อาคารมัน
มันในหลังคาเนี่ย
หลังคาแตกหมดค่ะ
เรือแต่
อืมอืม
เราบัวเราใช้ไม่ตู้อย่างนั้นไม่ได้นะ
เรียนเรียนที่เรียนที่
สาธุ
เราไปตั้งหัวฟังทางเรื่องนี้
ยังกดชวนดึกก็ไปตามนู้น
เออ
นั่นเขาเหมือนนู่นน่ะ
ไปไปเก็บบนนั้น
สาธุ สาธุ สาธุนะคะ
เอาลงไปบ้านนู้นไป
ลง
ก็มัน
สาธุ
สาธุค่ะ
เดินทางนี้นะครับ
สาธุค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ที่ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะคะ เสี่ยตั้มเจ๊ณี ก็เอาใจช่วยการเอาบุญวันนี้ของศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะ ช่วยบอกบุญแชร์ต่อ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทางช่องด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ